กำลังเกี่ยวเก็บผลอันร้ายอยู่ในชีวิตของคุณแต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าพระคุณให้พระเยซูเป็นผู้เลี้ยงแกะของคุณ พระองค์ทรงเตรียมเส้นทางชอบธรรมเอาไว้แล้วและบนเส้นทางนั้นเป็นเส้นทางที่มีหญ้าเขียวสดอย่างบริบูรณ์พระองค์ทรงเตรียมชีวิตที่ครบบริบูรณ์ให้คุณมีชีวิตอย่างที่พระองค์ทรงมี เหลือแต่วันนี้คุณจะตัดสินใจที่จะติดตามพระองค์ไป และหากคุณติดตามพระองค์ไปไม่ว่าสถานการณ์มันจะดูเป็นไปไม่ได้เหมือนกับคุณอยู่ในหุบเขาเงาแห่งความตายมันจะมีโต๊ะสำรับเตรียมเอาไว้ให้กับคุณอยู่และเมื่อคุณติดตามพระองค์คุณสามารถเดินด้วยความเชื่อและแน่ใจได้ ทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตของฉันจะเจริญรุ่งเรืองเพราะว่ามีสองสิ่งติดตามมาความดีและความรักมั่นคงของพระองค์ติดตามข้าพเจ้าและไม่ใช่แค่วันเดียว ตลอดวันเวลาชีวิตของข้าพระองค์และท่านได้กล่าวไว้ตอนท้ายว่าและข้าพเจ้า จะอยู่ในพระนิเวศของพระองค์สืบไปเป็นนิจหลายคนเข้าใจนะครับว่าท่านกำลังพูดถึงเดี๋ยวข้าพเจ้าตายแล้วจะเข้าสวรรค์คำว่าสืบไปเป็นนิจมาจากภาษาฮีบรูสองคำซึ่งหมายถึงยาวนานและก็วัน วันในที่นี้หมายถึงวันเวลาบนโลก ยาวนานในที่นี้หมายถึงความยาวนานของวันเวลาที่อยู่บนโลกท่านมีความมั่นใจตลอดชีวิตอันยาวนานบนโลกนี้ท่านจะได้อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้า และวันนี้คุณไม่ต้องรออีกต่อไปที่จะไปที่พระนิเวศ ที่เยรูซาเล็มเอเมน พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าพระองค์ได้ฉีกพระม่านออกจากพระนิเวศที่นั่นเพื่อมาสถิตอยู่ในชีวิตของมนุษย์แล้ว แล้ววันนี้หากคุณต้องการ ชีวิตที่ดีกว่านี้ชีวิตที่พ้นจากบาปคุณตัดสินใจเชื่อในพระองค์ พระองค์เนี่ยแหละที่จะเสด็จเข้ามาอยู่กับคุณไม่ใช่คุณต้องไปตามหาเพื่อจะได้อยู่กับพระองค์ที่พระนิเวศที่ไหนเอเมน คุณไม่ต้องสร้างห้องพิเศษที่บ้านของคุณและมีรูปปั้นพระเยซูอยู่ที่นั่นแล้วคุณไปอาศัยสิงสถิตอยู่ที่นั่น ไม่ต้องมี เอเมน แต่ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน คุณได้อยู่กับพระองค์ตลอดวันเวลาในชีวิตของของคุณและเมื่อคุณออกจากร่างกายนี้คุณจะไปอยู่กับพระองค์ตลอดนิรันดรกาลผมอยากจะขอให้เรามอง การอยู่กับพระองค์มากกว่า การอยู่กับพระพรที่เราได้รับชั่วคราวบนโลกใบนี้ แสวงหาพระองค์ก่อน อยากอยู่กับพระองค์ก่อนอยากใช้เวลากับพระองค์ก่อนเดี๋ยวความเพลิดเพลินต่างๆในโลกนี้ เพลิดเพลินแบบสติแตกมันจะเข้ามาเอเมนเพลิดเพลินแบบโอ๊ยทำไมมันมีความสุขอย่างนี้ไม่คิดเลยเนี่ยตามพระองค์แล้ว มันจะสนุกขนาดนี้เดี๋ยวจะตามมาเอง เอเมน ความสุขของโลกมันจะแอบกัดคุณแล้วคุณจะเจ็บมันสุขชั่วคราวและเจ็บถาวรแต่ความสุขในทางของพระเจ้าคุณจะมีความสุขตลอดนิรันดรกาลผมมีคำถามนะครับในวันนี้เมื่อได้ฟังแล้วมีใครต้องการที่จะมอบชีวิตให้กับพระเยซูคริสต์บ้าง มีใครได้ฟังแล้วอยากที่จะเชื่อและวางใจให้พระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเจ้านายในชีวิตบ้างขอให้ยกมือขึ้นนะครับ มีไหม มีไหมครับ ต้องการไหม ไม่ต้องอายนะครับนี่คือการตัดสินใจนะครับ วันนี้จะมีคนมากมายที่อยู่ที่อื่นเขาก็ตัดสินใจติดตามพระองค์เหมือนกัน เบื่อหรือยังชีวิตแห่งความบาปชีวิตที่ไม่รู้ว่าตายแล้วไปไหน อยากจะพ้นบาปวันนี้ มีทางเดียวคือวางใจในพระเยซูคริสต์ ผมใช้โอกาสอีกนิดนึงนะครับ ถ้ามียกมือขึ้นนะ มีไหม ไม่ต้องถามเพื่อน ถามใจตัวเองลึกๆเอเมน คนที่ดูวิดีโอด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าวันนี้คุณดูแล้วคุณอยากจะติดตามพระเจ้า ให้คุณอธิษฐานดังนี้นะครับ เอามือหนึ่งยกขึ้นเป็นการยอมจำนนต่อพระเจ้า อีกมือหนึ่งนะครับจับที่หน้าอกคุณ เป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือหัวใจของของลูก แล้วอธิษฐานดังนี้นะครับ พระบิดาเจ้า ลูกขอติดตามพระองค์ ตลอดวันเวลาชีวิตของลูก ลูกขอบพระคุณที่พระองค์เป็นผู้เลี้ยงที่ดี ลูกจะตามพระองค์ไป ลูกจะมองแต่พระองค์ ลูกจะอยู่กับพระองค์ ลูกขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ คือองค์พระเยซูคริสต์ มาสิ้นพระชนเพื่อลูก เพื่อแบกความเจ็บความ ความบาปทั้งสิ้น โรคภัยไข้เจ็บ และ และความแช่งสาปทั้งหมด ไปไว้ที่กายของพระองค์เอง พระองค์สิ้นพระชนเพื่อลูก รับการลงโทษ รับการพิพากษา และลูกเชื่อในหัวใจ ว่าพระเจ้า ได้ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตาย และให้พระองค์สถิตเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ ในสวรรค์ในเวลานี้ พระเยซูเจ้า นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พระองค์จะเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของลูก เป็นเจ้านายของลูก ลูกจะเชื่อฟังคำสั่งของพระองค์ และติดตามพระองค์ตลอดไป และลูกขอบคุณสำหรับพระสัญญา เมื่อลูกเชื่อด้วยใจ รับด้วยปาก ลูกก็จะรอด ลูกได้รับความรอดจากพระองค์แล้ว ลูกเป็นบุตรของพระองค์แล้ว ลูกจะตามพระองค์ไปในทางชอบธรรม หากนี้เป็นครั้งแรกที่คุณได้อธิษฐาน คุณได้บังเกิดใหม่แล้ว พระเจ้าสถิตอยู่กับคุณ และตั้งแต่วันนี้ผมแนะนำนะครับ ให้คุณหาคริสตจักรที่คุณจะเข้าร่วมประชุมได้ และคุณจะเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า และหากวันนี้มีใครก็ตามที่เจ็บป่วย เนื่องจากคุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว คุณสามารถรับสิ่งที่พระองค์จัดเตรียมเอาไว้ได้ บนไม้กางเขน พระเยซูได้แบกเอาบาปของคุณไป แต่พระองค์ได้แบกเอาโรคทั้งสิ้นจากคุณไปด้วย และพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราวางมือบนคนเจ็บคนป่วย หมายสำคัญเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นท่ามกลางผู้เชื่อ ในพระนามของพระองค์ วันนี้คุณเชื่อในพระนามของพระองค์ คุณเป็นผู้เชื่อแล้ว เอามือของคุณวางในส่วนที่คุณเจ็บป่วยอยู่ ถ้าคุณปวดหัววางที่ศีรษะ ปวดหูวางที่หู ถ้าคุณหูหนวกนะครับ วางเอานิ้วแยงเข้าไปในรูหูของคุณ ไม่ว่าคุณจะปวดตรงไหนให้วางที่จุดนั้น เดี๋ยวเราจะใช้ความเชื่อร่วมกัน แล้วเราจะสั่งในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เราสั่งให้โรคทุกโรค จงออกไปจากร่างกายของพี่น้องเหล่านี้ที่ฟังด้วยความเชื่อ จงออกไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีก โรคทั้งหมดจงออกไป ร่างกายจงหายจงเป็นปกติ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ ในเวลานี้ฤทธิ์เดชของพระเจ้ากำลังทำงานในร่างกายของคุณแล้ว กำลังทำงานตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า สิ่งใดก็ตามที่คุณทำไม่ได้ในเวลานี้ ผมอยากให้คุณใช้ความเชื่อทำ สำหรับองค์พระเยซูคริสต์แล้ว เมื่อพระองค์สั่งให้คนมือลีบหาย พระองค์ได้บอกให้เขาเหยียดมือออก พระองค์สั่งให้คนง่อยเดิน ดังนั้นหากเวลานี้คุณไม่สามารถลุกขึ้นได้ ให้ลุกขึ้นมา ถ้าในเวลานี้คุณต้องเดินและใช้ไม้เท้า ให้เดินโดยไม่ต้องใช้ไม้เท้า ถ้าในเวลานี้หูของคุณไม่ได้ยิน จงทดสอบโดยการอุดไปที่หูข้างที่ดี แล้วดีดนิ้วฟังจากหูข้างที่ไม่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้ด้วยความเชื่อ และหากคุณได้รับการรักษาคุณเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้น ได้โปรดติดต่อกลับมานะครับ แจ้งให้เราได้ทราบผ่านทางอีเมล address ของเราตามที่คุณได้ดู เราต้องการจะได้รับการสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันนะฮะ เราอยากจะสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันกับคุณ งั้นในวันนี้นะครับ วันนี้มีบางคนที่ได้วางมือ อะไรที่คุณทำไม่ได้ให้ลองทำดู อาการเจ็บป่วยลองเช็คดูนะฮะ ว่ามันไปแล้วหรือยัง ถ้าไปยกมือขึ้นแล้วบอก ไม่เป็นไรครับเราเดินด้วยความเชื่อเดี๋ยวเราจะช่วยให้นะครับเอาล่ะในเวลานี้เดี๋ยวเราจะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะฮะ พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ สำหรับพระสัญญาของพระองค์ พระองค์เป็นผู้เลี้ยงที่ดี และผู้เลี้ยงที่ดีจะนำเราทั้งหลาย ไปยังทุ่งหญ้าเขียวสดเราขอติดตามพระองค์ตลอดวันเวลาในชีวิตของเราและลูกขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ให้พระพรมากมายความดีและความรักมั่นคงติดตามชีวิตของเราเราไม่ต้องอยู่ด้วยความกระวนกระวายเราไม่ต้องอยู่ด้วยความกลัวเราไม่ต้องอยู่ด้วยความไม่แน่นอนแต่เราสามารถอยู่ได้ด้วยความมั่นใจและเราขอบพระคุณขอถวายพระเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน